สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก่อนที่น้ำส้มจะออกไปส่งของกองก็เลิกเพิ่มมาคือมาขนาดนี้ ตอนช่วงตัดรอบนะคะบ่าย 3เดี๋ยวเรามาจัดกล่องของขวัญกัน กล่องของขวัญที่ว่านี้ก็คือที่ลงไปแล้วนะคะ ที่เป็นกล่องของขวัญที่เป็นผ้าไหมนะคะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษอีก2ข้อที่คุ้มมากๆเลยนะคะยังไงก็ย้อนกลับไปดู episode นั้นได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดของของขวัญให้ลูกค้าท่านหนึ่งกันค่ะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ก็สั่ง4กล่องนะคะให้กับผู้ใหญ่นะคะ ก็มีโจทย์มาทั้งอยากได้สีหวานๆแล้วก็อยากให้ดูผู้ใหญ่สุภาพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เลือกผ้าตัวไหนดีแล้วก็จัดกล่องออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ต้องรีบทำเดี๋ยวจะรีบไปส่งของแล้วนะคะ เยอะวันนี้เยอะมากแล้วก็ยังมีอีกนะคะ คือโอ๊ย ค่ะก็โจทย์ของวันนี้นะคะที่จะทำก็เริ่มจัดกล่องของขวัญแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าให้ส่งให้ถึงมือคนรับประมาณกลางเดือนนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มจัดแล้ว ใครที่สนใจนะคะก็สั่งกันเข้ามาได้ไปเพราะมันเป็นงาน pre-order นะคะ แล้วก็พอปลายปีเนี่ยก็อาจจะล่าช้าด้วยขนส่งอะไรนะคะ เพราะว่าคนเริ่มสั่งเยอะ วันนี้ท่านเดียว4กล่องโจทย์ของน้องส้มคือกล่องแรกคือสีผู้ใหญ่หน่อย เลือกให้เป็นผืนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูลาย ตัวนี้เป็นผ้าไหมแพรนวล ให้ดูลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกลีบบัวด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเชิงเป็นกลีบบัวนะคะ มีสีทองนะคะ แล้วก็ไล่มาเป็นสีฟ้าตุ่นๆอมเทานะคะ ผืนนี้สวยสุภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูแพง อันนี้เป็นกล่องที่1นะคะ เดี๋ยวเลือกให้อันนี้เป็นกล่องที่1 แล้วก็กล่องที่2เนี่ย โจทย์บอกว่าสีสันสดใส ก็เลยเลือกตัวนี้ให้ นะคะ คุณลูกค้าที่ได้รับกล่องน่าจะชอบ ตัวนี้เป็นสีสันสดใส รับรองว่าใส่ง่าย แมทง่ายเลย คือโทนชมพูใส่ตัวนี้ได้หมดเลย เพราะว่ากระโปรงเขาเข้มนะคะ สีสันสดใสก็ข้างล่างตัวนี้ก็สวยนะคะ ความจริงคือลายสวยมาก แล้วก็สีสวยมาก รับรองว่าถ้านุ่งมาน่ะเด่นแน่นอน อันนี้โจทย์กล่องที่2นะคะ แล้วก็ ถ้าโจทย์กล่องที่3กับ4นะคะ โจทย์ลูกค้าคือเป็นผู้ใหญ่หน่อย อันนี้คือกล่องที่3ที่เลือกให้นะคะ กล่องที่3ที่เลือกให้ตัวนี้ก็คือจะสลับกันกับตัวกล่องแรกตรงที่ว่าอันนั้นเป็นกลีบบัวเชิงกับด้านล่างนะคะ แล้วก็ไล่เทาฟ้า ส่วนตัวนี้เชิงกับข้างล่างจะเป็นเทาฟ้า ไล่ชมพูลงมา ไล่ชมพูลงมาตัวนี้คือสวยเรียบร้อยมาก เดี๋ยวคือถ้ารีดอัดกาวอะไรก็คือจะสวยนะคะ อันนี้คือผ้าพับแล้วก็ส่งแบบนี้ แล้วก็สีก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสีโทนสุภาพเรียบร้อยที่ เลือกให้ ตัวนี้ผืนนี้ก็สวยนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูแล้วก็ไล่เป็นทองน้ำตาลนะคะ สีนี้ เห็นชัดหรือไม่ สีนี้ก็งามนะคะ ผืนนี้ก็งามมากๆเลย ตัวนี้ก็ใส่ได้กับแมทกับเสื้อทั้งชมพูได้ครีมได้ทองได้ แล้วก็แมทง่ายนะคะ ผืนนี้ เอาละ4กล่องเดี๋ยวเรามาจัดดอกไม้กันนะคะ ก็ต้องมาพับกล่องก่อนนะคะทุกคน พับกล่องด้วยความทุลักทุเลเพิ่งจะเสร็จไป3กล่องแล้ว อีกกล่องนึงเดี๋ยวก่อน น่าจะใกล้เวลาไปส่งเคอรี่แล้วนะคะ เพิ่งรู้ว่าการพับกล่องมันยากขนาดนี้ เดี๋ยวไปส่งเคอรี่ กล่องใส่ดอกไม้ ใส่ผ้าถุง นี่ก็พับหน้าต่างเขาก่อนนะคะ เริ่มเชี่ยวนะคะ โอเค เช็คมันก่อน ต้องพับ2ชิ้นก็คือตัวกล่องแล้วก็ตัวฝามันนะคะ ก็อย่างที่บอกคือมันค่อนข้างจะทำช้าเพราะว่าอันนี้น้ำส้มทำคนเดียวนะคะ ก็ถ้าอยากได้หลายกล่องก็ต้องรีบสั่งแล้วนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือหนึ่งน้ำส้มต้องไปเอาผ้านะคะ แล้วก็ต้องมาพับกล่องจัดดอกไม้แล้วก็จัดส่งอย่างที่บอกเขาเริ่มปลายปีอ่ะเขาเรียกว่าเริ่มช้าแล้วล่ะ โอเคเราใกล้เสร็จฝาแล้วนะคะ ก็ทำมาหลายกล่องก็เชี่ยวละ ก็ปกติก็จะทำคอนเทนต์ในทุกวันนะคะ ก็หาถ่ายแบบแล้วก็ต่อไปลูกค้าแพ็คของส่งของจัดรันคิวออเดอร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกก็เริ่มจัดกล่องของขวัญแล้วตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้ส่งให้ทันปลายเดือนนะคะต้นเดือนนะคะกลางเดือนนะคะ ก็เริ่มเทศกาลปีใหม่แล้วล่ะ ก็โอเค จุ๊บเสร็จฝาแล้วค่ะไปเสร็จ4กล่องแล้วเอาค่ะหาย โอเคได้ฝาน้องแล้ววางแบบนี้ต่อไปเป็นการพับตัวกล่องนะคะ แปะตัว กล่องนี้เลือกให้ดูเป็นแบบกล่องเป็นเรียกว่ากล่องแบบเป็นสีฟ้าคือสีน้ำตาลแบบนี้คือจริงๆถ้าแบบเป็นกล่องสีขาวอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะแต่ว่าอันนี้มันดูแบบรักโลก มันดูแบบได้สลายง่ายรักโลกเราไม่รู้แอบไม่รู้คือแบบว่ามันแบบมันเป็นเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็พอมารวมกันกับดอกไม้ประดิษฐ์มันดูแบบไปในทางเทคดีชอบสักกล่องที่แบบว่ามันดูแบบมีสีมีสันแล้วเราไปจัดดอกไม้เพิ่มมันก็แบบรู้สึกมันเยอะหน่อยก็เลยเลือกกล่องทรงไอ้กล่องสีคราฟนะคะที่ดูเป็นวินเทจแล้วก็ผ้าไหมห่อไว้แล้วแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวก็จะใส่กล่อง เดี๋ยวใกล้เวลาไปส่งเคอรี่จะตัดรอบทุก4 โมงซึ่งยังไม่ได้ให้เขามารับเองที่บ้านเขาชอบไปส่งเองมันจะได้ packing เลยแล้วก็ บางคนก็ป้องกันการตรวจด้วยเราส่ง แล้วก็เคอรี่ก็ใกล้ๆบ้านก็ขับรถประมาณ5 นาที 10 นาทีถึงค่ะแต่ว่าเราก็จะมีรอบค่ำอีกของที่มาจากโรงงานที่จะเสร็จวันนี้ซึ่งพ่อกับแม่จะเอามาให้รอบค่ำนะคะอาจจะส่งค่ำนี้หรือว่าอาจจะเป็นในแบบพรุ่งนี้นะคะก็คือชีวิตในแต่ละวันก็จะประมาณนี้คือวันไหนถ้าอัดวิดีโอจะเห็นว่าแบบจะอัดทีนึงอะไรแบบก็คือแต่งหน้าทีเดียวปกติก็ชอบแต่งหน้าเพราะว่าคือหลายคนบอกว่าหน้าสดคือดีคือใช่ปกติคือไม่ชอบแต่งคือหลังจากที่ไม่ได้เปิดหน้าร้านไม่ได้เป็นเจประตูน้ำแล้วก็คือไม่แต่งหน้า ไม่ได้แต่งหน้าใดๆเพราะว่าแบบว่าเราก็ใส่แมสด้วยเนี่ยเวลาไปส่งเคอรี่ไม่เคยมีใครเห็นหน้าเพราะว่าก็ใส่แมสเนาะ ทำไมเราต้องแต่งหน้าด้วยก็อุ้ยแบบมีเรื่องเมาท์มอยเยอะแยะเลยถ้าเกิดว่าไม่เบื่อซะก่อนนะคะ เพราะว่า คือก่อนที่หน้าจะใสขนาดเนี้ยเคยเป็นสิวแบบรุนแรงมากจนต้องหาหมอเป็นปีๆอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือบอกเลยว่าก่อนนี้คือใช้เขาไป skincare counter brand เยอะมากคือแบบช่วงที่เศรษฐกิจดีๆแอบเมาท์ว่าช่วงที่แบบเศรษฐกิจดีๆคือแบบ skincare ซื้อทีเป็นหมื่นอะไรเงี้ยคือจัดมาแล้วคือแบบว่าแล้วก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เครื่องล้างหน้าค่ะแบบเครื่องทำความสะอาดเครื่องสำอางมันดังก็ไปซื้อมาเนาะ คือวันก่อนนี้ที่หน้าร้านที่ประตูน้ำใช่ไหมคะเป็นเจร้านขายส่งก็ต้องแต่งตัวสวยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แบบว่าแต่งหน้าหนักอยู่แต่งหน้าเลยเชิงที่แบบชอบนะไม่ได้หวานแต่งหนักอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่ทุกวันที่เรารู้สึกว่าเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก็เลยไปซื้อเครื่องนี้มาแล้วก็คือมันทำให้สิวคือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นเกิดจากอะไรเกิดจากสิวอุดตันเพราะแต่งหน้าหนักหรือว่าอะไรนะคะแล้วก็คือแต่ว่าไม่ได้เป็นเพราะว่า skincare เครื่องสำอางเพราะว่า skincare หรือเครื่องสำอางคือไปบอกหมอเลยว่าใช้ของ counter brand จริงๆไม่ได้ซื้อแบบพวกครีมอะไรอย่างเงี้ยแบบครีมตลาดครีมขายเองอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นคือใช้แบบซื้อในเคาน์เตอร์ห้างจริงๆมันไม่ได้แบบแพ้แน่นอนว่าแบบอยากใช้มาหลายปีแล้วเนี่ยโอ้แล้วก็สมองบอกคือที่รักษาสิวหายนะคะทุกวันนี้ไม่ใช้ skincare ใดๆเลยคือใช้อย่างเดียวคือบอกเลยแบบบอกเลยทุกคนได้ที่บอกทุกคนแล้วแนะนำเลยใช้อย่างเดียวตอนนี้ใช้ว่านหางจระเข้ค่ะคือมันจะมีตัวที่ขายอยู่ใน เนี่ยเออเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ผ้าถุงกันเลยนะคะประดับส่วนสีครีมตรงนี้ของมันจะหนาขึ้นนิดนึงเราเรียกว่าผ้าสีพาไม่ได้สวยนะคะ ใส่ไป ลองมาก่อนขอเรื่อง โอเคยังเทียบหน่อยแต่ต้องใส่แบบ ที่ของเนี่ยคุณที่ส่วนลดมากเลยถ้าให้แบบในราคาถูกก็ได้ส่วนลด5%ซื้อในครีมทางการซึ่งสมมติว่าคุณก็ซื้อมาแต่2,700ลด5%คือนะลดคอลเลคชันแล้วก็สามารถถึงจะได้ในราคาที่แบบว่าลด5%ด้วยของแค่699 บาทนะคะแล้วก็ใครส่งบ้านลด50%ที่ ลองใส่อันไหนไปนะคะโอเคให้ดูสวยละโอเค ก็ดูแบบโอเคเป็นแบบนี้ค่ะ ทิ้งของเอาเทปติดของไว้ให้เพื่อนก่อน อันนี้เป็นโทนสุภาพเรียบร้อยนะคะตามออเดอร์ของพี่หนึ่งนะคะว่าให้ใหญ่เป็นโทนเรียบร้อยเราจะมาให้โทนเรียบร้อยด้วย เพราะว่าเหมือนช่วงการผสมมันเลยต้องแพ็คให้ดีนิดนึงผสมไม่ได้ของขนาดนั้น เดี๋ยวเรียกว่าดอกไม้เลยนะคะเขาเตรียมเอาแกะคือพุ่งไปแล้วก็ใส่กล่องทีละจริงแล้วก็อีกทีนึงเราก็น้ำก็เลยเป็นไม้ที่สุดค่ะนี่เลยต่อไปโอเอซี นี่เอาสีอะไรดีตัวนี้เป็นผ้าสีม่วงเอาว่าไหนสีม่วงไหมน่าจะดีนะ นะคะ โอ้แล้วจากนี้ก็มี อันนี้ด้วยการซึ่งเดี๋ยวเขียนให้ด้วยนะคะคุณพี่เขาขายเขียนไว้เอาให้นะคะเอาสีอะไรดี โอ้ยอะไร อันนี้ก็อาจจะประมาณนี้หรือว่าจะประมาณนี้ดีกว่าอันนี้เป็นโทนเรียบร้อย สีอะไรดีสีอะไร ดีว่าสีครีมว่าครีมกว่ามันจะได้แบบอันนี้กว่าเป็นครีมคนเหลืองกว่าเพราะว่าได้ตัดสีม่วง ให้ดอกไม้ก่อนนะคะระหว่างเรากางแห้ง ตอนนี้ก็ตัดแล้วนะคะตัดเป็นช่อๆแล้วก็ให้ความเร็ว ก็จะใช้ โอเคเรากางแห้งแล้วนะ ซูมนิดนึง ไม้ให้ดีกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ซึ่ง ก็ มันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับงานของเราอยู่แล้วนะคะ ถ้าแบบเป็นกล่องแล้วก็ผูกโบไปมันก็ดูแบบแต่ดื่นเฉยๆไม่น่าแบบสะพรึงอะไรอย่างงี้คือจริงๆแล้วเป็นคนชอบแบบความแบบสะพรึงสะพรึง <laughs> ความแบบเว่อร์ๆนิดนึงนะแต่ก็แบบไม่รู้สิ อะไรแบบนี้ ให้เยอะมากๆให้ดอกไปแบบเยอะๆจะได้ ดูเวลาไปด้วยเดี๋ยวต้องไปส่งของเดี๋ยวแบบพี่ๆรับของช้า คือเดี๋ยวนี้เคอรี่เขาไม่ได้แบบ วันนึงถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ป้าอยากปรึกษา
เสร็จแล้วหนึ่งกล่องนะคะพอดีเมื่อกี้ ลูกค้าโทรมาก็เลย ต้องหยุดพักไป เอาการ์ดสีอะไรดีเอ่ย การ์ดก็เป็นการ์ดแบบดอกไม้แห้ง เกาหลีอะค่ะคิ้วๆน่ารักน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวจะต้องแกะมาแล้วก็เขียนให้ เพราะว่ารับเขียนให้ด้วย อันนี้เอาการ์ดสีนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช่ไหมเอาอันนี้ให้ดีกว่า เดี๋ยวก็ จะเป็น อันนี้ก็เป็นธีมกุหลาบครีมนะคะ ก็แทนเทน แล้วก็เป็นนี่ ก็กวด เดี๋ยวก็จะ ใส่โค้ดลับ ที่เอาไว้ลดราคา 15% ให้ไปด้วยแล้วก็สามารถส่งกลับมาตัดผ้าถุงสำเร็จหรือกระโปรงด้วยในราคาพออัดกาวพร้อมส่งกลับ600 บาทนะคะคุ้มมากๆคุ้มมากๆเลยตัวโค้ด 15% แล้วก็ได้ผ้าด้วย นี่สวยไหมเอ่ย นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไปส่งของแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาจัดกล่องต่อไป แป๊บนึงนะคะ ก็หลังจากไปส่งของไปซื้อดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาทำกล่องที่2ต่อกล่องที่1เรียบร้อยแล้วโชว์ผลงานสักเล็กน้อยนะคะสวยนะคะอันนี้แบบกล่องนี้ธีมคือผู้ใหญ่นะคะต่อไปกล่องที่2ธีมลูกค้าให้จดมาคือสดใส สดใส <laughs> ใช่อยากจะเอาสีอะไรเอ่ยเอาดอกนี้ เอาดอกนี้ดีกว่าดอกนี้น่ารักค่ะเหมาะกับเทศกาลปีใหม่แต่ว่าเราต้องลองนี้ก่อนดันให้ผ้าไหมเราดูสวยเต็มกล่องนะคะ โอ้ยไปเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง คือคิดจะทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีปีนี้ก็แบบว่าไม่ได้ต้องไปเฝ้าร้านแล้วไม่ต้องไปคอยอยู่เฝ้าร้านขายของหน้าร้านอะไรอย่างนี้ก็คือขายทางออนไลน์ก็ทำให้ต้องมีเวลามากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคทำที่อยากทำดีกว่าคือมันเป็นอะไรที่อยากทำด้วยก็เลยทำนะคะ <laughs> ความจริงคือแบบ เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นแบบฝ่ายผลิตที่ไปเข้าไปเย็บผ้าเองทำ pattern อะไรนะคะตรงนั้นจะเป็นแม่พ่อนะคะที่เข้าไปดูก็คือส่วนมากก็เนี่ยที่คือแบบคิดแบบช่วยกันคิดแบบออกแบบเองช่วยกันกับแม่ว่าแบบอยากได้โทนไหนสีไหนแบบไหนอะไรยังไงเงี้ยจะออกแบบไหนดีจะทำผ้าแบบไหนต่อวางแผนอะไรอย่างงี้แล้วก็ ไปซื้อผ้าเป็นแผนกอย่างที่พาในตลาดพาหุรัดค่ะคือแบบแผนกซื้อของแทนแม่แล้วตอนนี้ที่ผ่านมาคือ7-8 ปีที่ผ่านมาคือแบบ เฝ้าร้านที่ประตูน้ำค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ห่อเดี๋ยวแป๊บนึงห่อก่อนคือ7-8 ปีที่ผ่านมาคือส้มเป็นคนที่ขายก็คืออยู่หน้าร้านที่ประตูน้ำตลอดเลยก็เลยยังไม่ได้แบบคือเป็นเหมือนต้องแบบต้องอยู่ข้างหน้าตลอดเวลาค่ะเพราะว่าขายส่งเงินก็เยอะก็ต้องเก็บเงินเนาะต้องอยู่คุมเก็บเงินใดๆแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นออนไลน์แล้วทำบัญชีเองก็ไม่เป็นไร โชว์ลายสวยด้านนี้ดีกว่า ตอนแรกๆก็มีความสุขมากเลยกับการขายของที่หน้าร้านที่ประตูน้ำนะคะแต่พักหลังๆมาคือแบบด้วยอะไรหลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยก็เราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนาะตอนแรกส้มแอนตี้กับการขายของออนไลน์มากเลยอะคือไม่ชอบเลยแล้วก็ส้มเคยไลฟ์สดช่วงปี61แล้วโดนตำหนิ แบบว่าคือตอนนั้นไม่ได้จริงจังกับการไลฟ์สดขายเท่าไหร่ว่าเราเป็นแม่ค้าขายส่งแล้วนี้ลูกค้าเขาก็ไม่โอเคที่เราไปขายเองใช่ไหมคะแล้วก็คืออยากไลฟ์เพื่อสร้างแบรนด์เพื่อสร้างตัวตนเพื่อให้แบบทุกคนรู้จักแบรนด์ลูกไม้วิภาก่อนก็คือต้องตั้งใจทำแบบนั้นเมื่อตอนปี61 62 60อะไรอย่างเงี้ย59อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าตอนนั้นก็คืออาจจะแบบมีคนพูดตอนนั้นยังเด็กด้วยแล้วก็มีคนพูดอะไรที่ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลิกไลฟ์เพราะมันก็เราเป็นคนในสังคมโซเชียลก็ต้องมีบ้างแหละ คือเป็นคนในออกมาแบบสร้างตัวตนแบบเนี้ยออกมาเปิดตัวขนาดเนี้ยก็ต้องมีบ้างที่เขาจะพูดถึงเราในแง่ที่ไม่โอเคเราไม่โอเคก็เลยเลิกไลฟ์สดแล้วก็คือขายส่งอย่างเดียวดื้อดึงมากไม่ยอมทำออนไลน์ดื้อดึงแล้วเนี่ยพอยุคโควิดก็เลยถือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เลยหันมาทำออนไลน์ คือส้มอัดคลิปที่แนะนำประวัติของร้านลูกไม้วิภาไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อลงเดี๋ยวจะตัดต่อลงให้ชมนะคะว่าแบบความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงคือจริงๆแล้วเราอยู่ในวงการเฉพาะแค่วงการผ้าลูกไม้อะส้มกับพ่อกับแม่เนี่ยคือเราดูที่คนนะคะแล้วก็คือเราอยู่มาแบบน่าจะแบบเกิน10 ปีแล้วอะคือส้มทำตั้งแต่ก่อนที่จะเรียนจบนะคะ ก็ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะคือคลิปนั้นยาวมากเลยก็เดี๋ยวจะพยายามตัดต่อลงให้ชมถือว่าฟังเพลินๆได้รู้จักกันมากขึ้น แต่ก่อนคือแบบการขายส่งอะคือส่งทีนึงแบบหลัก40 50ตัว100ตัวอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นคนละ feeling กับการขายปลีกทีละตัวแล้วก็แต่ก่อนนี้ก็คือคิดว่าแบบยังไงประตูน้ำคือที่สุดของประเทศไทยแล้วแล้วก็แต่ก่อนก็มีลูกค้าต่างชาติด้วยไงคะก็เลยแบบ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีลูกค้าต่างชาตินะแต่เป็นลักษณะการขายปลีกเหมือนเดิมก็คือเนี่ยเดี๋ยววันนี้ของที่จะส่งลูกค้าสวีเดนจะเสร็จนะคะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวส้มจะไปส่งไปรษณีย์ไทยไปให้ลูกค้าที่สวีเดน สีกล่องที่2ค่ะคืออันนี้โจทย์คือสีสันสดใสอันนี้สีสันสดใสเดี๋ยวเอาอันนี้ไปทีนี้มาดอกไม้เอาดอกอะไรดี โอ้อันนี้มันจะ ดูก่อนนะ เลือกดอกแซนเป็นดอกนี้น่ารักดีเหมาะไหมหรือว่าจะเป็นโทนฟ้าดี อันนี้คือตัดหัวดอกไปแล้วค่ะก็เลยแบบ อันนี้เอาเป็นสี นี้จะเก็บไว้ให้กับโทนฟ้าดีกว่าเนาะอันนี้เก็บไว้ให้โทนฟ้าดีกว่า ถ้าอย่างนั้นอันนี้เอาเป็นกล้วยไม้เลยดีกว่าเป็นกล้วยไม้สีเหลืองแดงนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเลือกก่อน ดูซิว่าโอเคไหม เริ่มต้นของเราก็คือตอนแรกทำงานผ้าลินินก่อนนะคะทำงานผ้าลินินส่ง ก็คือตอนแรกเราจะมาในลักษณะแบบรับผลิตทำส่งอะไรแบบนี้ก็แล้วคือแบบส้มเรียนจบแล้วก็ คิดว่าเราต้องมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วล่ะอะไรอย่างนี้เพราะว่าส้มก็ทำงานในสายอาชีพที่เรียนมาเนี่ยแค่แบบแป๊บนึงก็ ลาออกมาแล้วก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเองใช่ค่ะแล้วก็เลยแบบทำธุรกิจมาตั้งแต่เด็ก คือทำมาตั้งแต่เด็กน้อยๆเลยจริงๆอันนั้น แล้ว ใช่ก็เลยแบบเหมือนดูแก่กว่าวัยใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้หลายคนเดาอายุไม่ถูกอะเชื่อว่าหลายคนเดาอายุไม่ถูกแน่นอนเลยอะแต่ก่อนหน้าเด็กกว่านี้ แอบชมตัวเอง ดอกกล้วยไม้โอเค แต่คือส้มเรียนจบกายภาพบำบัดมานะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ ทำงานที่โรงพยาบาลในคลินิกได้ไม่กี่ปีก็ได้ไม่ถึงปี ก็ลาออกเลยมาทำธุรกิจของตัวเองเพราะว่าความชอบด้วยคืออันนั้นไม่ใช่ไม่ชอบนะคะก็คือชอบรักษาดูแลผู้ป่วยแต่ว่า จริงๆต้องพูดตรงๆว่าเราทำงานเพื่ออะไร <laughs> ส้มมีความสุขกับการทำงานกายภาพนะคะแต่ว่าก็มันเป็นความชอบด้วยเนี่ยแล้วก็คือถ้าแบบไม่มีเราอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็คือแบบเขาก็ทำกัน สองคนไม่ได้มันก็จะแบบเป็นลักษณะเป็นการเมนต์เหมือนเดิมมันก็จะไม่เติบโตไม่พัฒนาเนาะก็เลยต้องออกมาช่วยกัน ก็เลยเหมือนเป็นแบบ เป็น co-founder คนหนึ่งก็คือส้มพ่อแม่อะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเลยของร้านลูกไม้วิภา จริงๆประวัติของร้านเราก็มีมายาวนานแล้วก็มีเรื่องเล่ามี story ที่แบบเยอะมากเลยเนี่ยก็อาจจะมาเมาส์เรื่อยๆคือแต่ก่อนเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงจะแบบเคยใช้เสื้อผ้าเราแหละแต่ว่า ไม่ได้สังเกต เราตอนแรกเราเริ่มต้นจากการเป็นแบรนด์ที่ชื่อมะนาวนะคะเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ตั้งชื่อแบรนด์ตามลูกสาวเขาชื่อมะนาว แล้วก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็เลย แยกธุรกิจกันดีกว่าแต่ว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่นะคะก็ไม่ได้ทะเลาะกันซึ่งในอนาคตไม่รู้อาจจะมีการ collab กันระหว่างแบรนด์วิภากับมะนาวนะคะอันนี้ก็คือแบบพูดกลางๆไว้อันเป็นเรื่องของอนาคตก็คือไม่ได้ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นก็ หลายคนอาจจะเคยใช้แบบมีเสื้อผ้าที่เขียนว่าแบบมะนาว นะคะหลายคนอาจจะเพิ่งเคยรู้จักส้มแต่เคยใช้เสื้อผ้าวิภา วันนี้ก็แบบมันถึงเวลาแล้วที่ต้องตามยุคตามสมัยโดยการออกมาทำ เองในโลกออนไลน์ออกมาแบบเปิดตัวว่าเรานะเป็นเจ้าของแบรนด์นะอะไรเงี้ย คือแบบ ตอนขายส่งก็โอเคมีความสุขดี <laughs> แต่ว่าหลังๆเริ่มไม่โอเคแล้วอะไรอย่างนี้ คือมันก็มีแม่ค้าออนไลน์ที่แบบเกิดขึ้นเยอะมากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะเหมือนธุรกิจหน้าร้านอ่ะมันก็จะถูกกลืนกิน disrupt ไป เราก็ต้องทำเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง ทั้งที่แบบก็ไม่ได้ชอบเพราะว่าถ้าให้พูดจริงๆคือแบบส้มเป็นคนที่ซื้อของยากมาก คือส้มเป็นคนที่แบบฉันต้อง ได้ของต้องได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เข้าใจก็เลยแล้วคิดว่าแบบเป็นชุดวัยคุณแม่แบบเนี้ยชุดวัยคุณยายคุณป้าแบบเนี้ยคือก็เลยคิดว่าแบบเอ้าแล้วคุณแม่คุณป้าจะเล่น Facebook หรอจะเล่น YouTube หรอจะเล่น LINE หรออะไรเงี้ยคือมันเป็นความคิดที่ผิดไงมาหลายปีแล้วก็เลยแบบ <laughs> ถึงเวลาที่ต้องยอมรับความจริงว่าจริงๆแล้วคุณแม่ๆนี่แบบเล่น LINE นะคะเล่น Facebook เล่น YouTube ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ จริงๆ ขอบคุณที่เอ็นดูเมตตาเอ็นดูหนูนะ คือหนูก็เป็นคนแบบ พูดเก่ง อย่างเงี้ยแหละ คือทำไมถึงชอบขายหน้าร้านรู้ป่ะ แต่ก่อนอ่ะมันขายดีไง แล้วแบบเคยแบบเมื่อแบบเป็น10ปีที่แล้วที่ประตูน้ำอะขายดีมากจริงๆ จนแบบบางวันได้กินข้าวตอนบ่ายสาม คือลูกค้าเข้ามาจนแบบ กินต้องขอกินข้าวไปขายไปอ่ะ ทั้งที่มีลูกจ้างแล้วก็มีพ่อไปช่วยแล้วก็คืออยู่กับหลายคนก็ยังต้องแบบอย่างนั้นเลย คือขายดีขนาดนั้นสมัยก่อนที่ประตูน้ำ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ประตูน้ำเงียบมาก ก็เลย เหงา แต่ก่อนอะแบบชอบมากเลยการมีเพื่อนคุยบางคนคือแม่ค้าที่มารับของเราอะรับกันมาแบบเป็น10ปีคุยกัน จนแบบสนิทกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ห่างหายกันไปเยอะ คือน้ำส้มเคยมาไลฟ์สดขายเสื้อแล้วเพจน้ำส้มมันมีคนติดตามน้อยไง แล้วก็แบบตอนแรกๆก็คือยังไม่ได้ตั้งใจทำเต็มที่แล้วคนติดตามน้อย บางทีก็แบบ ด้วยใจเราได้แหละที่แบบไม่แข็งพอว่าแบบไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาเริ่มทำวิดีโอลงใน YouTube อะคิดว่ามันโอเคกว่าตรงที่ว่าแบบเหมือนพี่ๆแม่ๆจะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือน้ำส้มก็ มาดูก็ขึ้นยอดวิวยอดวิวช่องเราถือว่าโตไวมากก็ขอบคุณมากๆเลย คือมีคนดูเยอะมากเลย แต่ก็ยอดวิวคือโอเคมากเมื่อเทียบกับช่องอื่นๆ คือแบบต้องขอบคุณจริงๆ <laughs> ที่เมตตาหนูนะคะ แบบ หนูก็เป็นแค่แบบเด็กผู้หญิงปกติทั่วไปที่ ชอบความฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ แบบ บางทีออกแบบมาก็คือแบบอิงสไตล์ที่เป็นหนูอะ แล้วบางทีตอนนี้ธุรกิจขายส่งคือมันแบบ ด้วยราคาที่ต้องแข่งขันกันอะมันทำให้เราไม่สามารถแบบคิด create แบบได้มากมายเนาะ ก็เลยไม่โอเคอะมันเริ่มไม่มีความสุขกับการทำตรงนั้นนะคะ แบบแม่ค้าคนกลางเขาก็ต้องการที่จะได้กำไรเขาก็บีบให้เราต้องส่งถูกพอส่งถูกปุ๊บ ราคาเราได้น้อยเราก็ต้องถือว่าแบบส่งถูกอะคือมันก็ต้องใช้ผ้าที่ไม่ค่อยดีหรือว่าแบบที่ไม่ค่อยเวอร์มากซึ่งมันเราไม่มีความสุขตอนแรกที่ร้าน วิภากับมะนาวเกิดขึ้นมาขนาดราคาขายส่งนะคะหนูพูดตรงๆเลยเมื่อ10ปีที่แล้วอะส่งพาด้า 1,500 ราคาส่งที่ต้องซื้อครบซื้อที50ตัวนะ 1,500 มันขายได้จริงๆแล้วคือเราใช้ผ้าดีไงแล้วเรามีความสุขที่จะทำนั่นคือราคาส่งนะคือแบบแล้วดูตอนนี้คือแบบพอตลาดจีนมาตีอะไรมันก็พังไปหมดเลย ลูกค้าไม่เข้าใจบางทีแบบพูดว่าใยบวบใยบวบเหมือนกันใส่ออกงานครั้งเดียวไม่ต้องเอาแพงแต่รู้ไหมคะว่าการใส่ออกงานครั้งนึงเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพมันเป็นหน้าเป็นตามันเป็นแบบ มันเป็นมารยาททางสังคมคือส้มอ่ะ ก็ไปงานบ่อย ออกงานบ่อย แล้วบางทีก็แบบต้องดูด้วยเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าภาพด้วยบางทีว่าถ้าเกิดสมมติใครมางานเราแล้วแต่งตัวไม่ดีมาลากแตะมาแต่งตัวแบบอยู่บ้านๆมาเราจะโอเคไหมล่ะเฮ้ยแบบไม่ได้ตั้งใจมาอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> คือมันไม่ใช่ใช่ไหม มันเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพอย่างหนึ่งแล้วก็ให้เกียรติตัวเองนะคะตามหน้าตาทางสังคมของตัวเราเองเนาะ เสร็จแล้ว สดใสพอไหมเอ่ย เสร็จ2กล่องแล้ว วิดีโอนี้จะเมาส์กันยาวแน่เลยแต่ว่าคือคงจะไม่อัดถึง4กล่องนะคะแต่ว่าจะส่งผลงานให้ชมเพราะว่าไม่อย่างนั้นวิดีโอนี้จะยาวมากจะพูดเว่นเว้อไปเรื่อยๆเพราะว่าความจริงก็เป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนพูดเว่นเว้อ <laughs> ถ้าสักวันหนึ่งเราได้มาแบบไลฟ์สดคุยกัน แบบไลฟ์สดอ่ะคุณจะพูดตลอด3ชั่วโมงน่าจะขายได้ไม่กี่ตัวเพราะพูดเว่นอยู่ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากกล่องของขวัญไว้ด้วยนะคะ คือแบบว่าถ้ามันเป็นกล่องแล้วผูกโบ คือสมมติว่ามันเป็นกล่องผ้าไหม สมมติว่ามันเป็นกล่องผ้าไหมธรรมดาแล้วผูกโบ แล้วอะเอาปาแปะ มันดูแบบเฉยๆมากเลยอะแต่ว่าพอมันมีดอกไม้ปุ๊บ เป็นผู้หญิงอะจริงๆ คือคนที่ได้ก็ต้องเป็นผู้หญิง เราก็เป็นผู้หญิง หรือจะเป็นผู้ชายก็ได้ที่ซื้อให้ผู้หญิง แขกผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ เจ้านายที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นแล้วแบบเฮ้ยสวยอะไรอย่างเงี้ย รู้หนูคิดเป็นคนเดียวหรือเปล่า <laughs> คือหนูก็เป็นคนที่ชอบดอกไม้ แต่ว่าที่จัดดอกไม้สดไม่ได้ก็เนื่องด้วยการขนส่งแล้วคือไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ ไปถึงแล้วสภาพจะเป็นยังไง ก็เลยเอาเป็นดอกไม้แห้งดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ซึ่งก็ มันก็เอาถ้าอยากจะเอากลับไปทำอะไรจริงๆมันก็เอาไปทำต่อได้นะ เดี๋ยวปิดให้แน่นๆก่อน แน่นพอหรือยัง เดี๋ยวน้ำส้มจะเอาไอ้เป๋าแปะห่ออีกทีหนึ่ง คือผู้รับไม่ต้องห่วงว่าได้ดีแน่นอน นี่เดี๋ยวเช็คก่อนว่ากาวอยู่ไหมโอเค กล่องที่2ค่ะ เดี๋ยวมาเลือกลายซิ เอาอันนี้การ์ดสีส้มให้แล้วกัน เดี๋ยวจะเขียนให้แล้วก็ไปพร้อมการ์ดอันนี้กล่องที่2ค่ะ กล่องที่1โทนสุภาพ กล่องที่2โทนสดใส เสร็จแล้ว2กล่อง เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้ำส้มไปทำกล่องที่3 4แล้วให้ดูเดียวทีเดียวดีกว่า เราวนเวิร์กกันมานานแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปต่อ ไปมูเตลูต่อที่พระพิฆเนศเทวาลัยพระพิฆเนศที่ห้วยขวางนะคะ สั่งดอกไม้มาแล้วที่พาไปซื้อดอกไม้เมื่อกี้นะคะ ก็คือไปขอเรื่องงานนั่นแหละ ก็คือบูชาองค์พ่อองค์แม่นะคะ